ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการนิติศาสตร์อิสลามทุกๆท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะกับเวลา ในช่วงเวลาที่ดีๆแบบนี้นะครับเราก็มาทวนเรื่องราวของดุอากันซึ่งถามว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมไม่สอนเรื่องการปฏิบัติพี่น้องดุอานี่ก็เรื่องการปฏิบัติ <laughs> นะครับดุอานี่ก็เป็นเรื่องการปฏิบัตินะครับแล้วในละหมาดของเราเนี่ยก็จะมี ดุอาอยู่เกี่ยวข้องด้วยวิริตหลังละหมาดพี่น้องรู้จักวิริตไหมก็คืออัสการ์หลังละหมาดเนี่ยนะครับก็มีดุอาอยู่ นะอัสการ์ยามเช้ายามเย็นเนี่ยก็มีดุอาอยู่แล้วก็ในการกระทำของเราเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนยังเข้านอนเนี่ยก็เป็นเรื่อง ของดุอาที่ถูกกำกับเอาไว้ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับชีวิตของผู้ศรัทธากับดุอานั้นเป็นของที่คู่กัน เรา บอกทุกวันนะครับว่าเราจะต้องกินข้าววันละ3มื้อเราจะต้องมีการออกไปประกอบสัมมาอาชีพ นะเพราะถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นเช่นเดียวกันนะครับกับดุอาก็เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับชีวิตของผู้ศรัทธาว่า เราเนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายไม่ได้มีความเก่งกล้าสามารถเราเป็นบ่าวที่อ่อนแอดังนั้นการขอต่อพระผู้สร้างนั้นเป็นการแสดงถึงการเป็นบ่าวนะครับแล้วก็เป็นการมอบหมายนะครับต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดุอาที่ถูกคัดสรรพี่น้องหรือดุอาที่มีร่องรอยการปฏิบัติจากท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่ามีความประเสริฐนะเพราะท่านนบีนั้นได้สอนให้กับบรรดาซอฮาบะห์นั้นได้อ่าน และเน้นพี่น้องนะให้เราอ่านเองนะ บางคนบอกอาจารย์ฉัน อยากจะให้คนอื่นอ่านให้การให้คนอื่นขอดุอาให้ไม่ได้ผิดอะไรพี่น้องแต่ประเด็นก็คือว่า ดีกว่าไหมถ้าเราจะเป็นคนขอด้วยกับตัวของเราเองนะซึ่งไม่มีใครที่จะรู้ ว่าหัวใจของเราเนี่ยมีความประสงค์ต้องการอะไรเรารู้ใช่ไหมครับเมื่อเรารู้เราก็ขอในสิ่งที่เราต้องการที่อยากจะได้ นะ เมื่อวานเนี่ยผมพูดถึงหะดีษบทหนึ่งที่มีรายงานจากอบูอุมามะห์ ซึ่งบอกว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ขอดุอาอย่างมากมาย ท่านนบีเนี่ยขอดุอาเยอะมากพี่น้อง จนกระทั่งเราเนี่ยไม่สามารถที่จะท่องจำมันได้ไว้ นะท่องจำมันไว้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมด แต่ที่ได้มาที่จำมาได้เนี่ยก็เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น นะ หลังจากนั้นท่านนบีก็ตอบว่า นะถ้าอยากจะได้ดูอาที่ฉันขอทั้งหมดเลยเนี่ยก็ให้ดูอาบทนี้สิ หลังจากนั้นผมก็สอนไปแล้วเมื่อวานนะไม่ทวนแล้วพี่น้องนะเพราะมันยาวดูอาบทเนี่ยบันทึกโดยอิหม่ามติรมีซีนะครับนะก็จะมีสำนวนบอกว่าขอทุกอย่างที่เป็นความดีแล้วก็เหมือนกับที่นบีเคยขอด้วย เนี่ยในสำนวนนี้แหละที่อบูกอตาที่อบูอุมามะห์ได้เล่าให้ฟังนะครับหะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมีซี วันนี้มาอีกบทหนึ่งพี่น้องนะบทที่14ละ บทนี้ก็ยาวแต่ว่าความหมายก็ดีนะครับแล้วก็เป็นหะดีษนะเป็นดูอาที่ถูกบันทึก ในรายงานนะของอิหม่ามติรมีซีหมายเลขหะดีษที่ 3569 เป็นหะดีษฮัสซันนะครับ อ่ะต้นดูอาพี่น้องบทที่14นะ อัลลอฮุมมักซิม อัลลอฮุมมักซิมละนามินคอชยะติกะ มาตะฮูลุบิฮิบัยนะนาวะบัยนะมะอาซีกะ นะ บางทีก็ใบ มะซียติกก็มีนะอันนี้ก็มาอาซีมาอาซีก็หลายบาปมาซียะก็หนึ่งบาป นะแต่ในสำนวนใช้คำว่ามาอาซีกะ มาดูความหมายนะครับอัลลอฮุมมะ นะโอ้พระผู้อภิบาลแห่งเรา นะ อิกซิมแปลว่าอะไร จง ขอทรงแบ่งแก่เรา นะกอซัมเนี่ยกอซามานี่แปลว่าการแบ่งนะครับ อักซามแปลว่าประเภทนะ แบ่งลานาสำหรับเรามินคอช นะยะติกะมาตะฮูลูบิฮิบัยนะนาวะบัยนะมาอาซีกะ ขอทรงแบ่งแก่เราจากความเกรงกลัวต่อพระองค์ นะให้พอแก่การกีดขวาง ระหว่างเรากับการทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิด <laughs> ขอให้อัลลอฮ์เนี่ยประทานความกลัวนะบางคนเนี่ยก็กลัวบาปแต่กลัวไม่มากพี่น้อง กลัวไม่เยอะจึงกล้าไปทำนี่เราขอให้กลัวมากๆจึงไม่กล้าไปทำบาป นึกถึงการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับที่อร่อย <laughs> มันแค่สุขแค่ชั่วคราวแต่เป็นไงครับสุดท้ายแล้วต้องไปเจอกับการลงโทษของอัลลอฮ์เนี่ยก็เลยขอเลยว่าอย่าอัลลอฮ์ขอให้พระองค์นั้นแบ่งความกลัวต่อพระองค์เนี่ยนะให้เป็นสิ่งที่มากีดขวางจากการทำผิดต่อพระองค์ ต่อมาพี่น้องครับ วะมินตออะติกามาตุบัลลิกุนาบิฮิญันนะตัก นะ และการเชื่อฟังพระองค์เนี่ย ก็ขอแบ่งเมื่อกี้แหละนะแบ่งนะขอให้อัลลอฮ์นั้นได้ประทานการเชื่อฟังการตออัตต่ออัลลอฮ์เนี่ย ให้เพียงพอแก่การที่จะส่งเราให้บรรลุถึงสวรรค์ของพระองค์ นะ วะมินัลยากีนิมาตะฮาวินุอะลัยนามะซออิบัดดุนยา วรรคต่อมานะนบีสอนให้เราขอแบบนี้ และจากความยาเกนยาเกนแปลว่าอะไรจ๊ะเชื่อมั่นต่อพระองค์ให้พอ เพียงพอแก่การบรรเทา การทดสอบ อันแสน ยากเข็ญในโลกดุนยา เรายาเกน นะเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสุดหัวใจเลยว่าการที่เรานั้นถูกทดสอบนั้นเมื่อเราผ่านไปแล้วเราจะได้รับคุณงามความดีอย่างมากมายจะได้ไม่ท้อใช่ไหม พี่น้องเพราะบางคนเนี่ยพอไอตอนแรกเนี่ยโดนระดับที่1ก็ยังพอได้พอ2พอ3พอ4เท่านั้นแหละบ่นเป็นหมีกินผึ้งเลย นี่ต้องขอเหมือนกันนะให้หัวใจของเราเนี่ยมั่นคงยากิน นะ มั่นคงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อสิ่งที่พระองค์ทดสอบ นะดังนั้นในดุนยาเนี่ยไม่มีหรอกพี่น้องสบายนะพักไม่มี พักก็แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็ต้องเหนื่อยกันอยู่แล้ว นะจะเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยก็อยู่กันแต่ละบุคคลบททดสอบแตกต่างกันไป นั้นขอนะขอให้อัลลอฮ์เนี่ยให้ยากิน จากความเชื่อมั่นต่อพระองค์ให้เพียงพอต่อการบรรเทานะการทดสอบอันขู่อะไรนะอันแสนยากเข็ญในโลกดุนยา วะมัตติอนาบิอัสมาอินาวะอับซอรินาวะกูวะตินามาอะฮยัย ตะนา ขอพระองค์เนี่ยทรงประทาน นะ ความ สำราญให้แก่เรา ประทานความดีงามความรื่นรมให้แก่เรา ในสิ่งที่เป็นอะไรในสิ่งที่เราได้ยินพี่น้อง นะคำว่าอัสมาเนี่ย สามีอานี่แปลว่าอะไรได้ยิน ขอให้ได้ยินแต่ของที่ดีพี่น้อง นะ ไม่เอาไหมคำด่าคำด่าคำสบประมาทคำนินทาเอาไหมไม่เอา ได้ยินแต่สิ่งที่ดีฮัมดุลิลละห์ นะวะอับซอรีนาการมองเห็นของเราก็ขอให้เห็นในสิ่งที่ดี นะ แล้วก็อะไรอีกวะกูวะจีนาและ พลัง หรือกำลังของเราก็เป็นไง ขอให้เป็นกำลังที่ได้มาแล้วก็มีความดีงาม นะ มาอะฮยัยตานาตราบเท่าที่พระองค์ทรงให้เรานั้นมีชีวิตอยู่ ตลอดชีวิตเรานั่นแหละ นะขอให้การเห็นของเรา การได้ยินของเราพลังของเรานั้นเป็นที่รื่นรมแก่เราเป็นที่สบายใจแก่เราพี่น้อง นะ วะญะอัลฮุวาริซามินนาโอ้เป็นวรรคนี้สวยงามมากและทรง ให้ สิ่งเหล่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่สืบทอดไปยังใครด้วย ลูกหลานของเราด้วย อย่าให้ได้แค่ยุแค่ดีแค่รุ่นเราพี่น้อง รุ่นย่อมันเนี่ยรุ่นครู ใช่ไหม รุ่นฉันเนี่ยก็รุ่นเรื่องอะไรละเรื่องเราเป็นรุ่นคนธรรมดาพอรุ่นหลานเป็นไงเข้าคุกแล้ว มีไหมมีรุ่นอายอเป็นครูบาอาจารย์รุ่นฉันเป็นคนปกติทำงานไม่อันนี้ไม่ได้เป็นผู้รู้แล้วพอรุ่นลูกรุ่นหลานเป็นไงพี่น้องไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย เพราะเราไม่ขอให้สิ่งดีๆเนี่ยมันตกเป็น เขาเรียกอะไรนะวาริสนะวาริสแปลว่าอะไรมรดก การสืบทอด นะ เราไม่ให้ลูกหลานของเราเนี่ยสืบทอดคุณงามความดีแต่ให้เขาสืบแต่เรื่องของสตังค์อย่างเดียวได้ไหมเนี่ยไม่ได้ นะดังนั้นคนในสมัยก่อนพี่น้องครับ เขายอมนะพี่น้องยอมลำบากเพื่อจะส่งลูกส่งหลานเนี่ยส่งลูก ส่งหลานเรียนศาสนา นะคือให้วัคซีนในการป้องกัน ถูกไหมครับให้วัคซีนในการป้องกัน สิ่งที่เป็นของเลวร้ายต่างๆนะคือถ้าให้เงินแล้วไม่ให้คู่มือมาด้วยเนี่ยพังนะพี่น้อง นั้นวะญะอัลฮูวาริซามินนาขอให้ เป็นไงฮะให้เรื่องดีๆต่างๆทั้งหมดเนี่ย มันได้มีการสืบทอดไปยังลูกหลานของเราด้วยเถิด วะญะอัล ซะรอนาอาลามันซอละมานาวันซุรนาอาลามัน อาดานา ทรงโปรดชี้นะทรงโปรดชำระนะครับต่อคนที่อะไร คนที่อาธรรมแก่เรา นะ แล้วก็ทรงช่วยเหลือให้เรานั้นมีชัยชนะเหนือศัตรูผู้ละเมิด และอย่าได้ไปไงวะลาตะจาลมุซีบะตะนา นะ ฟีดีนี่นะ วะลาตะจาล วะลาตะจาลดุนยาอักบรฮัมมินาวะลามับละกะอิลมินาวะลาตุซัลลิตอะลัยนา มันลายัรฮัมนา อันนี้ดูอาจะปิดท้ายแล้วพี่น้องนะ มาดู อย่าวะลาตะจะอย่าได้กำหนดให้มีบททดสอบอันแสนสาอะไรนะอันแสนเข็ญแก่เราในเรื่องเกี่ยวกับศาสนา นะ แล้วก็อย่าได้ทำให้ดุนยาพี่น้อง นะวะลาตะจานดุนยาอักบรฮัมมินา อย่าได้ทำให้ดุนยานั้นเป็นประเด็นที่เรากังวลกับมันมากที่สุด นะ คือบางคนเนี่ยนะครับ เครียดเรื่องอะไรเรื่องดุนยามากเลย แต่ไม่ได้ละหมาดเนี่ยเฉย มีไหม โอ้โหวันนี้เจ้านายเนี่ยเรียกไปบ่น เครียดกลับไปบ้านนอนไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่เมื่อเช้าเนี่ยซุโบฮ์ไม่ได้ละหมาดเฉย มี อิหมัมท่านหนึ่งเนี่ยเขาบอกพี่น้อง เขาจะไปนิกาคน เขาจะไปนิกาคน ปรากฏว่าวะลีคนที่เป็นพ่อเจ้าสาวถูกไหม ก็เลยวะกีลมอบหมายให้อิหมัมเนี่ยทำหน้าที่ทำการนิกา ปรากฏว่าอิหมัมถามว่า บัง เมื่อเช้าละหมาดซุโบฮ์ยัง ไอ้บังบอกว่าโอ้ยังไม่ได้ละหมาดเลยเพราะว่า ดูแต่ไอ้เครื่องแกงเรื่องอะไรห่วงไอ้เรื่องนู่นเรื่องนี่เนี่ยยังไม่ได้ละหมาดเลยนี่กี่โมงแล้ว 7 โมงเช้าแล้ว ฉันไม่รับวะกีลมอบหมายเพราะวะลีเนี่ยตกในฐานะคนไม่ดีแล้วคนทิ้งละหมาดนี่ คนอะไรนะคนดีไหมฟาซิก นะ บางทีต้องไปกอดอละหมาดแล้วก็ตอบัตตัวเอาเวลานั้นก่อนไอ้เวลาอื่นไม่ต้องคุยแล้วเอาเวลาเนี่ยที่เลยมาเนี่ย แล้วค่อยมาวะกีลมอบหมาย เนี่ยมีเยอะไหมแบบเนี้ยพี่น้อง นะ ไม่ละหมาด แต่เรื่องอื่นตีดุนยาเนี่ยโอ้โหพี่น้องเอ้ยยอมไม่ได้เลย ยอมไม่ได้สำคัญหมดเลยแต่เรื่องศาสนาเป็นไงครับปล่อยปละละเลยเห็นยังเนี่ยดูอาบทนี้ที่บอกว่าอะไรวะลาตะจอัลดุนยาอักบรฮัมมินาอย่าให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความกังวลแต่ดุนยาแต่พออาคิเราะห์เฉย อยู่ได้ไงพี่น้องคนไม่ละหมาดอยู่ได้ไง นะ ใจทำด้วยอะไร นะแต่ถ้าเรื่องอื่นดุนยาเนี่ยว่ากันไปยอมได้ยอมพี่น้อง แต่ถ้าเรื่องอาคิเราะห์เป็นไงครับ ไม่ได้เห็นไหม เสร็จแล้วต่อนะวะลามับละกะอิลมินาขออะไรต่อครับ อย่าให้ดุนยาเนี่ยเป็นจุดประสงค์สูงสุด ของความรู้ที่เรียนพร่ำเรียนมา นี่ก็เหมือนกัน รู้แต่ดุนยา อาคิเราะห์ไม่รู้ ให้อย่าถามฉันเลยนะเรื่องการปกครองแบบไหนโอ้โหทฤษฎีฉันนี่ร้อยแปดพันเก้า เก่งอาเลมเรื่องดุนยาที่เรียนเนี่ยเรียนดุนยาอย่างเดียวเลยแต่ปรากฏว่าพอเสียชีวิตดูอาให้มะเป็นไหมไม่เป็นดูอาตัสบีฮ์เป็นไหมไม่เป็นละหมาดยานาซะห์สีตักเบตอ่านยังไงไม่เป็นพี่น้อง น่าเศร้าไหม ไปเรียนร่ำเรียนเมืองนอกเมืองนามาพอถึงเวลาให้นำละหมาดยานาซะห์ให้กับแม่ตัวเองให้กับพ่อตัวเองบอกละหมาดไม่เป็นอาจารย์ นี่ไงอย่าให้ความรู้ในดุนยานั้น สูญเปล่ารู้แต่อาเลมดุนยาแต่เป็นไง เขลาในเรื่องอาคิเราะห์ นะก็บางครั้งก็ต้องพูดแบบนี้นะพี่น้องเพราะว่า แหม มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะเตือนกันนะพี่น้องเตือนกัน เสร็จแล้วบอกว่าไงต่อ อย่าปล่อยให้คนที่ไร้เมตตาเนี่ย นะ วะลาตุซัลลิตอะลัยนามันลายัรฮัมนาอย่าได้ให้คนที่ไร้เมตตามีอำนาจปกครองพวกเราแน่นอนถ้าผู้ปกครองไม่มีความเมตตา ต่อคนที่อยู่ใต้การปกครองพี่น้องเกิดอะไรขึ้นเกิดการกดขี่ข่มเหง รีดไถ ใช่ไหม ถูกเรื่องของการเข็นฆ่าการอาธรรมเกิดขึ้นนั้นก็ต้องดูอาให้คนที่ปกครองเราเนี่ย ผู้ที่ปกครองเราเนี่ยมีความเมตตา นะอันนี้ก็เรื่องของสังคมด้วยนะครับ ข้อที่15พี่น้องครับดูอาบทที่15อันนี้เป็น ดูอาที่อยู่ในอัสการ์ยามเช้ายามเย็นด้วยนะ เป็นดูอาที่อยู่ในอัสการ์ยามเช้ายามเย็นด้วย อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุคำว่าอาอูซุแปลว่าอะไรพี่น้องขอความคุ้มครองต่อพระองค์ นะอัลลอฮุมะอินนีอัสอาลุกานี่เราขออาอูซุแปลว่าขอความคุ้มครองอัสอาลุกาขอให้พระองค์ทรงประทานนี่จำไว้นะพี่น้องสำนวน อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกา โอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าแท้จริงข้าพระองค์นั้นขอความคุ้มครองต่อพระองค์เวลาขอความคุ้มครองเนี่ยเรื่องดีไหม ก็เรื่องไม่ดีใช่ไหม ถ้าเรื่องดีเราก็ขอให้ประทานให้ไอ้เรื่องไม่ดีก็ขอให้ อัลลอฮ์นั้นคุ้มครองให้รอดพ้น อย่างแรกเลยพี่น้องสิ่งที่ไม่ดีมีนั่นฮัมมี ความกังวลใจ อันนี้โดนกันหมดพี่น้อง นะกังวล นะกังวลนู่นกังวลนี่ก็โรคเครียดนั่นแหละใช่ไหม ความเครียดครอบงำ นะเคยได้ยินเครียดลงกระเพาะไหมพี่น้อง บางคนนี่เครียดจัดๆนี่พี่น้องนะถึงขั้นอาเจียนลมเลย ขอดูอานะอย่าให้เรานั้น ได้มีความกังวลขออัลลอฮ์ป้องกันนะครับคุ้มครองเราจากความกังวล นะวัลฮะซันวัลฮะซัน ฮะซันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าความเสียใจความเศร้า วัลอาจซแปลว่าความอ่อนแอ นะ แล้วก็กัสลกัสกัสแปลว่าเกียจค้าน นะกัสลานเนี่ยนะแปลว่าอะไรเกียจค้าน ยุบ ยุบนี่ก็คือความขยาด วัลบุคลบะคีนแปลว่า ความตระหนี่ถี่เหนียวดอลาอิดดีน นะดอลา เดนนะเดนแปลว่าหนี้นะครับอัดเดนแปลว่าหนี้ นะก็คือเป็นไงฮะมีหนี้สิน นะ หนี้สินล้นพ้น นะมีหนี้สินมากเดนนี่ก็แปลว่าหนี้นะครับขอให้รอดพ้นจากหนี้สิน แล้วก็สุดท้ายก็คือกอและบะติริจานก็คือความก้าวร้าวของผู้คนการหาเรื่องของผู้คน พี่น้องอันสุดท้ายนี่สำคัญนะ <laughs> เห็นไหมบางคนเดินสวนกันมาพี่น้องมองหน้ากันไม่กี่คำเป็นไงฮะตาย มีไหมเพราะบางคนเนี่ยอารมณ์ร้อน บางทีเราก็ไม่รู้นะไปทำอะไรหรือไปพูดจาอะไรไม่เข้าหู ฆ่ากันแล้ว นี่น่ากลัวมากเลย ดังนั้นต้องขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะเรื่องอะไรมั่งหนึ่งความ มีอะไรบ้างนะความกังวลใจความเศร้าความอ่อนแอความเกลียดค้านความขยาดความตระหนี่หนี้สินล้นตัวแล้วก็การ ทำร้ายจากบุคคลอื่นนะครับหะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี มาดูหะดีษ มาดูบทที่16มาดูบทที่16นะหลังๆนี่จะเขาเรียกว่าดูอาสั้นๆแล้วพี่น้อง นะดูอาสั้นๆ16ครับยาซันจลาลิวัลอิครอมคุ้นหูไหม ยาซันจลาลิวัลอิครอมแปลว่าโอ้อัลลอฮ์ นะผู้ทรงเกียรติยศ และศักดิ์ศรีอันสูงสุดและศักดิ์ศรีอันสูงสุด ยาฮัยยูยากอยยูมบิเราะห์มะติกะอัสตะกีซุ ผู้ทรงชีวินผู้ทรงยืนนะผู้ทรงยืนหยัดบริหารจัดการพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือด้วยความเมตตาของพระองค์อัสตะกีซุก็คือขอความช่วยเหลือ นะต่อพระองค์ หะดีษนี้บันทึกในอิหม่ามติรมิซีเหมือนกันนะครับคือทั้งหมดเนี่ยที่มีเลขตัวเลขข้างหลังเนี่ยเป็นมีบันทึกเป็นมีรายงานจากท่านนบีทั้งหมดเลยนะ ต่อมา บทที่17นะบทที่17เนี่ยพี่น้องครับเป็นดูอาที่นบีจะขอหลังละหมาดซุโบฮ์ ทุกวัน นะในอัซการ์หลังละหมาดเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมเพิ่มดูอาบทนี้เข้าไปด้วย หลังละหมาดซุโบฮ์เสร็จแล้วนะ อัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกอนฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลา โอ้อัลลอฮ์ นะโอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ นะขอข้าพระองค์ขอต่อพระองค์ซึ่ง ความรู้ นะ อิลมันนาฟิอันแปลว่าความรู้ที่มีประโยชน์ วะริซกอนตอยยิบันและริสกีที่ดีวะอามัลันมุตะกับบะลาและอามันการงานที่ถูกตอบรับ นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิบนุมาญะห์นะครับเป็นหะดีษซอฮีฮ์นบีจะขอหลังละหมาดซุโบฮ์เลยนี่น้องนะ แต่ถามว่าอาจารย์ครับผมอยากจะขอเวลาอื่นได้ไหมไม่มีปัญหานะครับเวลาอื่นก็ขอได้ นะอัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกอนฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลาสามรายการนี้พี่น้องใครได้รับ3รายการนี้อัลฮัมดุลิลละห์ความรู้ที่มีประโยชน์ริสกีที่ดีงามแล้วก็การงานเป็นที่ตอบรับ นะ ข้อที่18พี่น้องครับบทที่18ละ บทที่18นี่เรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บ อันนี้เราก็จะท่องกันได้เนาะช่วงโควิดที่ผ่านมา <laughs> แปะกันเต็มไปหมดเลยบางคนอ่านทุกวันเลย นะจริงๆแล้วเราอ่านไม่เฉพาะช่วงโควิดนะเราขอได้ตลอดเลยนะครับ อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลบารอส วัลจุนูน นะวัจจุซามีวะมินไซอัสกอม นะ ขออะไรบ้างเนี่ยโอ้อัลลอฮ์ โอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าขอพระองค์คุ้มครอง อาอูซุแปลว่าอะไรขอความคุ้มครองต่อพระองค์ นะมีโรคอะไรบ้างครับโรคแรกเลยบารอสโรคเรื้อน นะ แล้วก็โรคจูนูนในโรคบ้า แล้วก็มียูดามีก็คือโรค จุดดำ นะแล้วก็สุดท้าย ซัยอัสกอมก็แปลว่าโรคร้ายๆต่างๆมันมีระบุอยู่กี่โรคนะ3โรคคืออาจจะเป็นโรคที่ฮิตในสมัยนู้นเนี่ยนะพี่น้องนะ สมัยนี้ เรื้อนนี่ก็หายไปตามกาลเวลานะครับโรคเรื้อน นะสมัยก่อนเนี่ยเรื้อนนี่ถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัวแล้วก็ เป็นโรคที่ติดด้วยนะครับ นะเขาก็จะให้อยู่ในบ้านกันไม่ให้ออกมา โรคบ้านี่อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวนี้มีเยอะไหมโรคบ้าคุ้มข้างวิกลจริตอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าปิดท้ายเนี่ยก็คือครบหมดแล้วก็คือทุกโรคที่อะไร ทุกโรคภัยที่เลวร้ายทั้งหมดเลย นะหะดีษนี้บันทึกในอิหม่ามอะห์มัดนะครับ มาอีกอันหนึ่งพี่น้องบทที่19นะ อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะ มินซาวาลินิอ์มะติกะวะตะฮาวลิ อาฟีนะอาฟียกะ วะฟูจาอะติ นิกอมาติกะวะญะมีอะซะคอติก ช้าๆนะพี่น้องนะ ดูความหมายนะครับ โอ้อัลลอฮ์ นะโอ้อัลลอฮ์โอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าข้า พระองค์นั้นขอความคุ้มครองต่อพระองค์ จากความสูญเสียเนียมัน นะเนียมันแปลว่าอะไร ความโปรดปรานที่พระองค์นั้น ประทานให้แก่ข้าพระองค์ ขอความคุ้มครองมินซาวานซาวานแปลว่าให้หมดไปเนี่ยมาจิกะอย่าให้เนี่ยมัตที่อัลลอฮ์ประทานให้แก่เรานั้นหมดไปพี่น้อง ความโปรดปรานต่างๆ ที่อัลลอฮ์ให้นั้นขอให้ยังคงอยู่เหมือนเดิม นะตะฮาวลูอาฟียะแล้วก็อะไรอีกครับแล้วก็ ขอให้ จากการเปลี่ยนแปลงของการปกป้อง ให้ความปลอดภัยของพระองค์ นะแล้วก็อะไรอีกอย่าให้การ ปกป้อง สิ่งเลวร้ายต่างๆเนี่ยหมดไปด้วย นะครับ นะแล้วก็ขอสุดท้ายเนี่ยก็ขอให้อะไร วะจะมีอะซะคอติกขอให้รอดพ้นจากความโกรธกริ้วของพระองค์ทั้งหมดเลยจะมีแปลว่าทั้งหมดเลยอะไรที่เป็นสบับเป็นสาเหตุทำให้อัลลอฮ์โกรธ อย่าได้ให้เกิดขึ้น นะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่น้องถามว่าการ ทำคุณงามความดีต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรานั้นมีความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอ่ะนี่ก็คือดูอาเดี๋ยวเรากลับมาในครั้งต่อไปเนี่ยนะครับจะมีดูอาบทไหนก็มานำเสนอกับพี่น้องประเด็นก็คือว่า ดูอาแล้วพี่น้องต้องลงมือทำด้วยนะ บางคนเนี่ยดูอาอย่างเดียวเลยปรากฏอัลลอฮ์ใช้ละหมาดไม่เอาอัลลอฮ์ใช้ทำอิบาดะห์ต่างๆไม่เอาไม่ใช่พี่น้องดูอานี่ควบคู่ไปแต่อัลลอฮ์ใช้อะไรเราทำด้วย นะและที่สำคัญพี่น้องการที่เรายิ่งใกล้ชิดอัลลอฮ์ด้วยกับการทำอิบาดะห์เนี่ยดูอายิ่งมุสตะยับ ใช่ไหม ละหมาดนะเราทำความดีอ่านกุรอานเราบริจาคทานนะครับแล้วก็ขอดุอากับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละมันเป็นการทำให้เป็นการตะวัสซุลทำให้เป็นการอะไรครับเป็นการทำให้ดุอานั้นได้ถูกตอบรับแล้วก็ได้เป็นดุอาที่มุสตะยับด้วยนะอยู่ที่การกระทำของเราด้วยนะพี่น้องไม่ใช่ว่าเราจะขอแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลยให้กับพระองค์เลยไม่ใช่นะพี่น้องเราจะต้องทำอิบาดะห์ต่อพระองค์นะครับให้มากๆแล้วก็อย่าลืมในการขอดุอาต่างๆกับพระองค์ด้วยวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์